ช่วงเทคนิคช่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงอุปกรณ์ที่สำคัญชิ้นหนึ่งก็คือเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ทำหน้าที่กักเก็บประจุไฟฟ้านะครับกักเก็บไฟฟ้าจากการที่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าออกมาได้ จะมาใช้เลยก็ได้ หรือจะมากักเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อใช้ในยามค่ำคืน ก่อนที่จะมากักเก็บครั้งที่แล้วผมก็ได้กล่าวไปแล้ว ถึงอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คือการควบคุมการประจุที่เรียกว่า charge controller นะครับ จาก charge controller ก็มาถึงขั้นตอนของการกักเก็บก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ในกิจกรรมโซลาร์เซลล์เนี่ยมีตั้งแต่ลูกขนาดนี้ครับ 1.3 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 1.3 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ก็คือขนาดเล็ก ใหญ่ไล่ขึ้นไปเรื่อยจนถึง 200 แอมป์นะครับ 12 โวลต์นะครับ แอมป์คืออะไร และโวลต์คืออะไรนะครับ จริงๆแล้วผมจะกล่าวถึงในช่วงของการเรียนความหมายเรื่องไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็พูดกันไว้ก่อน แอมป์ก็หมายถึง แอมป์ก็คือหน่วยวัดของกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วนโวลต์ก็เป็นหน่วยวัดของแรงดันไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งก็คือวัตต์ก็คือกำลังไฟฟ้า พูดอย่างนี้เรื่องไฟฟ้าใครไม่มีพื้นฐานนึกไม่ออกหรอกครับ ผมให้ท่านคิดง่ายๆ ท่านนึกถึงก๊อกน้ำในบ้านแล้วครับ ถ้าน้ำที่ดันแรงๆพุ่งไปไกลๆนะครับ กับน้ำที่หยดปลายก๊อกท่านหลับตานึกแล้วพอนึกออกแล้วในห้องน้ำเปิดก๊อกปั๊บน้ำค่อยๆไหล น้ำไหลน้อยนะครับ ก็คือแรงดันน้อย ถ้าน้ำมีแรงดันไปมากๆนึกออกนะครับ แตกต่างกัน แรงดันน้อย แรงดันมาก นึกออกแล้วนะครับ ไฟฟ้าก็เช่นกัน ไฟฟ้าก็มีแรงดันน้อย แรงดันมาก ส่วนปริมาตรของน้ำเนี่ยไอ้ขนาดท่อของน้ำเนี่ย กระแสของน้ำเนี่ยเปรียบเหมือนกับกระแสของไฟฟ้า มวลมากมวลน้อยนะครับ เมื่อทั้งกระแสทั้งแรงดันนะครับ ก็กลายเป็นกำลังไฟฟ้านะครับ น้ำกับไฟเนี่ยมาเปรียบด้วยกันได้ ดังนี้ครับ แบตเตอรี่นะครับ ในวงการที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมีสองประเภท คือแบตเตอรี่ที่เขาออกแบบมาสำหรับรถยนต์ ภาษาอังกฤษมันเรียกอะไร vehicle car เนี่ยไอ้ vehicle นะครับก็ยานพาหนะเนี่ยแบตเตอรี่ทั่วไปที่เรารู้เนี่ย ที่มีขายอยู่ทั่วไปจะเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ ส่วนแบตเตอรี่สำหรับงานโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีเป็นการเฉพาะ ผมจะพูดถึงแบตเตอรี่รถยนต์ก่อน คุณสมบัติในการตั้งต้นในการออกแบบเนี่ย เพื่อให้ใช้กับรถยนต์ นะครับ รถยนต์นี่มีหน้าที่แบตเตอรี่มีหน้าที่อะไร ก็จ่ายกระแสไฟฟ้า โดยทั่วไป และที่สำคัญในการสตาร์ทรถครับ ในการสตาร์ทรถเนี่ยจะใช้ กระแสจำนวนมาก กระแสมากปริมาณมากเลย เพื่อไป หมุนไดสตาร์ทก็คือ มอเตอร์สตาร์ทนะครับในการสตาร์ทรถ ดังนั้นแบตเตอรี่รถยนต์ก็ออกแบบมาเช่นนี้ จ่ายไฟเร็ว รับไฟเร็ว จ่ายเร็ว แต่แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ในกิจการโซลาร์เซลล์เนี่ยรับไฟน้อยๆรับไฟกระแสน้อยๆช้าๆนานๆ และก็จ่ายไป ระยะเวลานานๆเช่นกัน ดังนั้นในการตั้งต้นในการออกแบบระหว่างแบตเตอรี่รถยนต์กับแบตเตอรี่ ในงานโซลาร์เซลล์เนี่ยที่เราเรียกกันว่าแบตเตอรี่ Deep Cycle เดี๋ยวผมจะขยายความที่หลัง แตกต่างกัน มีผู้ถามว่า หาได้ที่ไหน มันหายากเหลือเกินแบตเตอรี่ Deep Cycle ผมพูดถึงแบตเตอรี่รถยนต์ก่อนแล้วกัน มันหาง่ายมันใช้ทั่วไปใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ก็เห็นตามท้องไร่ท้องนาตามที่ต่างๆรีสอร์ทอะไรผมเองก็ใช้กันเยอะแยะไปหมด ทั่วไปก็ใช้ ใช้นี่หมายความว่ามาใช้กับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็มันหาไม่ได้ มันมีอย่างนั้นก็ใช้อย่างนั้น แต่จะบอกให้ฟังว่ามันเรื่องตั้งต้นในการออกแบบ และในการใช้งานที่เรียกว่า long run long life เนี่ย ใช้ตลอดเวลาแล้วจะยาวนานไหมมันสั้นกว่าแบตเตอรี่แบบ Deep Cycle นะครับ อันนี้เราก็มีภาพไปเปรียบเทียบกัน รูปร่างมันคล้ายกันนะครับ ดังนั้นตั้งต้นในการออกแบบแบตเตอรี่รถยนต์ก็ตามที่ผมบอก ส่วนแบตเตอรี่ Deep Cycle เนี่ย เขาออกแบบมาใช้กับงานโซลาร์เซลล์เนี่ยและการประจุไฟก็คือการชาร์จไฟเข้าที่เราภาษาเราเข้าใจกันในการชาร์จไฟเข้าเนี่ย แบตเตอรี่ Deep Cycle เนี่ยชาร์จได้น้อยๆและชาร์จได้นานๆชาร์จได้เรื่อยแต่แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยประเภทเข้าเร็วออกเร็ว นะครับ ดังนั้นโดยมวลแล้วโดยทั่วไปแล้วแบตเตอรี่ รถยนต์เนี่ยเหมาะไหมก็ไม่เหมาะอะแต่มันมีอย่างนั้นก็ใช้อย่างนั้น โครงสร้างภายในมันแตกต่างกัน หรือไม่อย่างไรแตกต่างครับแบตเตอรี่ Deep Cycle กับแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย จะให้จำนวนการชาร์จครั้งจำนวนครั้งในการชาร์จรอบการชาร์จเนี่ย น้อยกว่าน้อยรอบกว่าแบตเตอรี่ Deep Cycle ดังนั้นอายุการใช้งานเนี่ยในหลักแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ Deep Cycle สามารถ ใช้งาน ก็คือการชาร์จได้จำนวนมากครั้งกว่า แบตเตอรี่รถยนต์ก็จะมีอายุประมาณสัก 2 ปี แบตเตอรี่ Deep Cycle ก็มีอายุประมาณ 3 ปี 5 ปี แบตเตอรี่ชั้นดี อายุถึง 8 ปี อาจถึง 10 ปีได้ อยู่ที่การบำรุงรักษาการใช้ นะครับ วันนี้เราเอาแบตเตอรี่มานี่ก็หลายรุ่นตั้งแต่ 1.3 แอมป์นะครับ ผมขอคัดออกไปเลยแล้วกันมันเล็กไปมองไม่ค่อยเห็น เริ่มต้นที่ แบตเตอรี่ 5 แอมป์ 12 โวลต์ 5 แอมป์ก็คือมีแรงดัน1ใน 1 ก้อนหรือ 1 ลูกที่เราเรียกเนี่ย จะมีแรงดันไฟ 12 โวลต์นะครับ และมีกระแส 5 แอมป์ แรงดันไฟ 12 มีกระแส 5 นะครับ ต่อมา ขนาดใหญ่ขึ้น ก็มี แรงดัน 12 โวลต์ มีกระแสไฟ 18 แอมป์ใหญ่ขึ้นไปก็เป็น 24 ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมยกมาไม่ไหว แบตเตอรี่ขนาดรถ10 ล้อ ก็คือประมาณ 200 แอมป์ 12 โวลต์นี่นะครับอันนี้การเรียกแบตเตอรี่ละ เมื่อกี้ผมแบ่งพูดไปแล้วว่าแบตเตอรี่ deep cycle แบตเตอรี่รถยนต์กับแบตเตอรี่ deep cycle นะครับแบ่งไปแล้ว และในลักษณะของ โครงสร้างภายในแบตเตอรี่เนี่ย เทคโนโลยี การพัฒนาแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มที่เป็นแบตเตอรี่น้ำ นะที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่น้ำ กับแผ่นธาตุแผ่นตะกั่ว ก็เรียกว่า เป็นยุคแรกก็เป็นน้ำก็มีฝาจุกเปิดนะครับเดี๋ยวดูภาพ มีฝาจุกเปิด เป็นเทคโนโลยีที่ทำง่ายและใช้กว้างขวางใช้อย่างกว้างขวางนะครับ แล้วราคาก็ น่าจะย่อมเยาที่สุดเรื่องในเทคโนโลยีนี้ สำหรับแบตเตอรี่ Deep Cycle ที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่น้ำเนี่ย ก็มีอยู่จำนวนมากนะครับโครงสร้างภายในก็จะแตกต่างจากแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่ ทั้งสองประเภทนี้ ขนาดแรงดัน 12 โวลต์เนี่ยนะครับก็มี ในหนึ่งลูกเนี่ยจะประกอบด้วย 6 เซลล์เซลล์ละ2โวลต์นะครับ ก็คือ2โวลต์คูณ6เซลล์เท่ากับ12โวลต์เหมือนกันหมดไม่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ก็จะแบ่งเป็นห้องห้อง ทั้งหมด6ห้อง ห้องละ2โวลต์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่เป็นน้ำกลั่นนะก็มีที่เติมน้ำกลั่นอยู่ข้างบน ต่อมามีการพัฒนา ให้เป็นแบตเตอรี่ที่ดูแลรักษาน้อย ก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยครั้ง นะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนมีลักษณะปิดเหมือนปิดผนึก ในลักษณะที่ปิดผนึกเช่นนี้เหมือนกันหมดเลยครับ เขาเรียกในท้องตลาดว่าแบตเตอรี่แห้ง จริงๆแล้วไม่แห้งนะครับข้างในนี้ก็มีน้ำ แต่ปิดผนึกไว้ และเมื่อมีการขยายตัวก็มีวาล์วปรับความดันในนี้ เทคโนโลยีนี้ก็ใช้กันแพร่หลายขึ้นมาแล้วฝาจุกเริ่มไม่มีแล้ว ที่เราเรียกกันว่าเสียแล้วทิ้งแบตเตอรี่แห้งเสียแล้วก็ทิ้งเพราะเติมน้ำกลั่นไม่ได้ในความเป็นจริงแล้วเติมน้ำกลั่นได้แต่เขาไม่ได้ให้เติม วิธีการเติมน้ำกลั่นก็คืองัดขึ้นมาครับ งัดฝาเนี่ยหาวิธีลอยตะเข็บมาแล้วงัดขึ้นมา แล้วก็เข็มฉีดยาฉีดเข้าไปวันนี้ผมไม่ได้เอาเข็มฉีดยามาด้วยเข็มฉีดโทษนะเข็มฉีดควายอ่ะอันใหญ่ๆไม่รู้ว่าหาซื้อตามร้าน เกี่ยวกับ ปศุสัตว์หรืออะไรเนี่ยนะครับหรือร้านอะไรไม่รู้ล่ะเข็มใหญ่ๆฉีดเข้าไปได้นะครับ ต่อมาเทคโนโลยีก็มีพัฒนาขึ้นมาอีกขอพูดเรื่อง แบตเตอรี่น้ำแต่มีแผ่นดูดซับน้ำแผ่นดูดซับน้ำ เทคโนโลยีนั้นก็เรียกว่า AGM ขึ้นตัวหนังสือให้ดูหน่อยครับ A ก็มาจากคำว่า absorb G ก็ guard M ก็บางทีก็แปลว่า material บ้างแปลว่า mat บ้างที่แปลว่าเสื่อแปลว่า MAT นะครับซึ่งแปลว่าพรมหรืออะไรเป็นแผ่นดูดซับนั่นแหละแต่บางคนก็แปลว่าตัว M ตัวหลังเนี่ยว่า material ก็คือแบตเตอรี่น้ำ แล้วนำแผ่นเนี่ยไปดูดซับไว้ ทำให้เมื่อเราเขย่าเนี่ยยังไม่ค่อยได้ยินเสียงเหมือนหนักๆหนืดๆนะครับก็ยังไงก็เรียกว่าเป็นก็ยังเป็นลักษณะของแบตเตอรี่น้ำอยู่อะนะครับอันนี้เรียกว่า AGM ต่อมาพัฒนาอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าแบตเตอรี่เจล เจลคืออะไร นึกไม่ออกนึกออกกันไหมเอ่ย ไอ้น้ำยาใส่ผมเขาเรียกครีมใส่ผมเลยเป็นเจลใสๆอ่ะหรือไอติมที่เราไปกินไอศครีมกันแล้วมีราดข้างหน้า หรืออะไรอีกล่ะหรืออะไรคล้ายๆจาระบีแต่ไม่ใช่จาระบีนะครับเจลก็นึกเอาอย่างนี้แล้วกันก็ เหมือนไปกินไอศครีมแล้วมีราดหน้านั่นแหละครับก็เป็นเจลน้ำ จากแบตเตอรี่ ที่เป็นน้ำก็เป็นเจล ก็ช่วยให้การระเหยอะไรมันต่ำนะครับการระเหยต่ำ เมื่อมีการชาร์จการขยายตัวอะไรก็ต่ำงั้นแบตเตอรี่ก็พัฒนาจากน้ำ มาเป็น AGM ก็คือ Absorb Gas Mat ก็คือแผ่นดูดซับน้ำนะครับแล้วก็มาเป็นเจลคุณสมบัติก็ต่างคนก็ต่างพูดว่า เทคโนโลยีของตัวดี นะครับน้ำก็บอกว่าถูกง่ายเข้าใจง่ายใช้ง่ายนะครับ ส่วนเจลก็ส่วนแอป AGM ก็พัฒนามาก็บอกว่าไม่ต้องดูแลรักษานะครับแล้วก็ ใช้งานง่ายส่วนเจลก็บอกกันมาเรื่อยๆนะครับว่าบอกในส่วนที่ดี ผมมีข้อมูลเปรียบเทียบ แล้วจะมาให้ดูในโอกาสต่อไป นะครับว่าทั้ง3เทคโนโลยีนี้อันไหนดี เทคโนโลยีหลังสุดเนี่ยก็เป็นพวก ไม่มีน้ำแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ขอกล่าว ค่อนข้างแพงนะครับ พวก ขอภาพให้ดูด้วยแล้วกัน เทสลานะครับดูภาพตามนี้สีขาวๆหรือสีแดงหรือสีน้ำเงินก็สุดแล้วแต่เดี๋ยวได้ภาพแบบไหนมาก็ขอขึ้นให้ดูด้วย อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีสูงสุดของยุคขณะนี้ผมยังไม่กล่าวถึง เทสลานะครับ